นอกจากตกขาว มันจะมีอีกหนึ่งปัญหาที่คุณผู้หญิงพออายุเยอะๆ หรือบางคนแบบใช้งานบ่อยๆ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่กระชับ
อ๋อไม่กระชับนี่เป็น
วิธีการแก้การไม่กระชับ ต้องไปหาหมออย่างเดียวไหมคะ
คือ มันไม่มันก็ส่วนใหญ่มันก็มาปรึกษากันแต่ว่าปรึกษาเบื้องต้นเอาปรึกษาเบื้องต้นก่อน
อืม
นะฮะ ส่วนใหญ่เกิดจาก เอาพูดกันสนุกสนุกเลยเกิดจากคลอดเอง
เออ
นะเพราะคลอดเองเนี่ยหัวเด็กเนี่ย10 เซนนะไม่ใช่เซน2 เซน ถึงแม้ไม่คลอดเองบางทีหัวเด็ก พอใกล้ๆคลอดหัวเด็กเขาจะลงไปสู่อุ้งเชิงกราน
ร่างกายเขาไม่ได้พอคลอดเสร็จแล้วเขาไม่ได้ปรับกลับมาปกติแล้วค่ะ
ปรับได้แต่ว่ามันไม่บางทีไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับที่เราคิด
อืม
นะฮะ เพราะว่าแต่ถ้าคลอดเองมันจะจากนอกทะลุออกไปสู่ข้างนอกเลยไงแต่ถ้าเกิดไม่คลอดเองเนี่ยยังมีบางส่วนที่อยู่ ทางปลายๆเนี่ยเขายังกระชับอยู่แต่ว่าไอ้ตรงหัวที่
อืม อ๋อตรงข้างตรงที่
เวลาเด็กใกล้คลอด3-6 สัปดาห์เนี่ยหัวเด็กเขาเรียกว่าหัวเด็กจะลงไปสู่อุ้งเชิงกราน
ตอนที่ อ่า
พอลงเนี่ยมันก็จะทำให้ช่องคลอดมันก็จะกว้างขึ้นมาหน่อย
อืม
พูดง่ายๆแล้วกันเพราะมัน10 เซนอ่ะมันไม่ใช่เล็กๆ
ค่ะ